ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาต่อ part สามเลยนะครับ โอเค
Anything you need, boss.
ในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า อะไรวะ ลืม Casino Mission Series โอเค Casino Mission Series นะครับ ไปเรามาเริ่มกันเลย โดย part ที่สามเนี่ยเราจะเล่นเป็น ไม่ใช่ดิ เราจะเล่นด่าน Casino Loose Cheng นะครับ ก็คือ ด่านนี้ถ้าผมจำได้ลางๆก็น่าจะต้องไปช่วยเต่าเชงนะครับ ไอคนที่มันพูดจีนนั่นแหละ โอเค เอาง่ายๆก็คือเจ้าของคาสิโนนั่นแหละ ครับ
Say the word and I'll make it happen.
เอาไม่เป็นไรครับเกรงใจ เหมือนเดิมนะครับ เราจะเล่นแบบ hard นะครับ ยาก ยากสุดๆ ซื้อก่อนเลย โอเค confirm setting setting นะครับ เราเล่นคนเดียวนะครับ เหมือนเดิมเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราเทพเกิน ไป launching session มาแล้ว
Miss Baker is expecting you. Just go on in.
Ah, good. Thank you for coming. I think I mentioned we have some ownership problems.
Mister Duggan.
Exactly. The Duggan family. They want to buy this place, but first they need to destroy it so they can rebrand it, write off all its debts, and get it cheap, then turn it into a tacky dump. I feel awful asking for your help, but I obviously cannot go to the police, and we are trying to avoid a trade war or an international dispute.
The Changs are considered respectable businessmen.
They're not. The Chinese government cannot stand them.
I know, but they pay me to say that.
At the same time, Tao, Tao Cheng, our owner who you met, has disappeared. <sighs>
Now, normally when Mister Chang disappears for three days, I think no big deal. Party, few crash car, and everything's fine when I write a few checks. But this time, he go out to score crystal, and he don't come back.
He said something about a contact in the desert, a meth dealer he had met, and now we think he's been kidnapped by some bikers out near Sandy Shores. Really the last thing we need, another scandal. Is there any way you can head out there and have a look for him?
Champagne, anyone?
Champagne anyone?
รอสักครู่นะครับ โอเคมาละ อันนี้รถเรานะครับ คุรุมะ ไกลปะวะ ไม่ไกลมากนะครับ ไม่ไกลมาก ไม่ไกลมากนะครับ Go to the abandoned motel. Go to the abandoned motel. สำเนียงน่าจะได้นะ แต่ว่าผมผมพูดไม่เร็วอะ ถ้าพูดเร็วมันจะแบบ มันจะสำเนียงไทยเลยอะ โอเคนะครับผม ก็คือต้องไปช่วยเจ้าของคาสิโนนั่นแหละ ระหว่างนี้ก็นั่งฟังเสียงรถไปก่อนนะครับ นั่งชมวิว นอนชมวิวไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้ว เตรียมปืนเลย ต้องบวกแน่นอน ขอโทษที่ผมสปอยนะครับ สำหรับใครที่ยังแบบไม่ได้ ไม่เคยได้มาเล่นเลย หรือว่าไม่เคยได้ดูนะครับ เอาเป็นว่าแบบประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เฮ้ย เปิดเลยครับ เปิดเลยครับ อยู่ไหนวะ โอเค ข้างหลัง เดี๋ยวเราเคลียร์ก่อนนะครับ ถ้าไม่เคลียร์เรากลายเป็นปุ๋ยแน่ แค่อยู่ในรถยังแทบไม่รอด ยังแบบยังโดนยิงเจ็บอะ ข้างบน รถรถรถเฮ้ย มีอีก ไม่โดน มีอีกไหมมีอีกไหม มีแต่ข้างบน ข้างล่างมีตัวหนึ่งใช่ไงเจอละ เฮ้ยเฮ้ยไหนวะไหนวะไหนวะ โอเคผมว่าเราน่าจะพร้อมขึ้นไปบวกอะ ไป โดน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ใส่เกาะ มีปะวะ เรียบร้อยไม่ได้ซื้อเกาะไว้ ไม่เป็นไรผมว่าผมไหวอยู่ ขอแค่มีสมาธิ สมาธิ เฮ้ยเอาจริงงั้นไม่น่าจะรอด โอกาสรอดน้อยมาก นี่มันโหมด hard เราต้องแบบ tactical นิดหน่อย ซ้าย ล่าง โอเคครับ อาคารนี้ไม่มี เดี๋ยวไปอีกอาคารหนึ่ง เราต้องระวัง โอเค ขึ้นทางทางตรงกลาง ผมไม่ดักเลย เช็คเช็ค ไหนวะ นี่ไง เจอแล้ว โอเค เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ย ถ้าโยนปืนได้ผมโยนไปแล้ว หิวได้ปะเนี่ย หิวไม่ได้อะหมดแล้ว แต่สูบบุหรี่หิวได้อยู่ เฮ้ย แม่งชิบหาย โอ้โห เลือด จะออกยังไงก่อน คงต้องแคมป์ไว้ก่อนสักพักหนึ่ง
You okay?
เฮ้ย ขวา ขวาอีกตัว ชิบหายแล้ว จะตายแล้ว ขวา โอเคยังวะ
Damn it! Frank's been shot.
ขวาชิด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 เฮ้ย ไหนวะ
I'll kill you!
โอเค ค่อยๆเก็บ ไม่ต้องรีบ เราต้องไปที่รถเราโอเคไปไปตามมาตามมาตามมา ตรงกลางพี่ เฮ้ย ตรงกลาง ตรงกลางอยู่ไหนวะ ว้ายนี่ ตามมาตามมา ปืนกลเลยจังหวะนี้ เฮ้ย ทำไมไม่เปลี่ยนวะ โอเค ตามมาตามมา ตามมาตามมา มันมาแล้วเร็วเร็วเร็วไป
你撞伤了！
อันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ไอ้ mission เนี่ย ไม่ค่อยยากเท่าไหร่
好厉害的电光秀，那是镭射吗？超酷的！罗森都的派对真是酷毙了！这去沙漠乐园从来不发日子，好玩极了。我们应该是到去拉斯文丘拉斯。别说我们要回家了，我还没玩够。
เฮ้ย
你也是有为为止，因为我还要再去地方馆排队才过瘾。
เราต้องไปส่งเต่าเชงที่คาสิโนนะครับ ขวาล่างก็จะเป็นเลือดของเต่าเชงนะครับ ส่วนซ้ายล่างก็จะเป็นเลือดของผม แล้วก็เป็นแถบสีน้ำเงินก็คือชุดเกราะ
嘿，你有病毒吗？
ซึ่งผมไม่มีแล้วผมต้อง
我快起嗨了，等等，我会快冒汗了。
จบตอนนี้ผมต้องไปซื้อด้วยโอเค เรามีเป้าหมายแล้ว
那是什么声音？你有听到吗？有人在敲我脑袋。
รถแล้วก็สภาพเป็นรูเลยนะครับ
虫子，
เป็นรูข้างเดียวด้วย
我钱钱爬满虫子，快快快快把他们让大家可可这是虚惊一场，我没事，还是一位活龙。从此很棒，他们是朋友，
ผมได้ยินบ่อยแล้วไอ้ไอ้เต่าเชงที่มันพูดอะที่ผมเมื่อก่อนผมเล่นผมเล่นพวกนี้บ่อยนะ
大家都是朋友，
มันแบบชอบพูดว่า measure measure คืออะไรอะไม่รู้เหมือนกัน
到了吗？好，时间刚好，我晕到快吐了。
โอเค จะถึงแล้ว เลี้ยวซ้าย เฮ้ย รถดิฟเกิน โอเค ถึงแล้ว
Thank you. I'm, well, we are all really grateful.
这排队没意思，一点意思都没有。
陈先生，你要打电话给你叔叔。
Well, thank you again. And anyway, I hope this will be the last of it and we can make the Duggins go away. <laughs>
ดูดิว่าจบเกมแล้วจะได้ตังค์เท่าไหร่ หมื่นสอง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้อยู่เท่ากับ โอเค เดี๋ยวเราไปนี่ก่อน ไปซื้อเกาะ ไม่ใช่เกาะแบบ ไม่ใช่เกาะแผ่นดินนะ หมายถึงแบบ ชุดเกาะอะไรเงี้ย ชุดเกราะ ป่ะ ขึ้นคันเดิมเลย คุรุมะ เราต้องไปร้านปืนนะครับ ร้านปืนมันมีเกาะขาย หรือไม่ก็เราไปตึก ซี อี โอ เราอะ มันมีเกาะขายเหมือนกัน แต่มันได้แค่อันเดียวอะ ต้องไปร้านปืนดีกว่า ไม่ใช่ตึก ซี อี โอ ดิ ตึกไอ้เนี่ย ตึกไอ้ อันเนี้ย ตึกอันเนี้ย เอเจนซี่อะ แต่เราไปร้านปืนดีกว่า เฮ้ย เลยยังวะ ลืมดูแมป เลยไปหน่อยนึง โอเค เราซื้อเกราะเพื่อว่าเราจะได้แบบมีใช้นะครับ มีใช้ตอนเราจะตาย นี่ไง นี่ไง เฮ้ย ปีนทำไมอะอ๋อ โอเค เราซื้อแบบ Super Heavy Armor นะครับ ก็คือเกราะแบบดีสุดนั่นเอง รอมันโหลดนะครับ เดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรไม่รู้มันแบบเวลาซื้อของแล้วมันโหลดนาน เวลาแบบอย่างอื่นด้วยโหลดนานเหลือเกิน ไอตอนโหลดเข้าเข้า map อันนั้นอะเข้า mission ก็นาน เวลาเล่น heist เสร็จปุ๊บมันก็จะแบบค้างอยู่บนท้องฟ้า เมื่อก่อนก็เป็นแต่ว่าเป็นไม่บ่อย เดี๋ยวนี้แบบเป็นอย่างเป็นทุกครั้งอะเอาจริง นี่ไงเป็นอีกละ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรารอได้ เราแบบชิวๆสดๆนะครับ
All your post-apocalyptic needs under one roof.
ไม่รีบไม่ร้อนอะไรมาก อะไร โอเคโหเมื่อกี้มันบั๊กนะครับ กดซื้อไม่ได้ อันที่สิบเรียบร้อยเต็มแล้ว
Now you are prepared against government tyranny.
โอเคพี่ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตาม part สี่ด้วยนะครับ ไปละ เจอกัน part สี่นะครับ บ๊ายบาย